พามากินข้าวป่าแซ่บบ่
แซ่บอยู่
โอ้คักแต่ว่า
น้องจ๋า
อู้
มากินข้าวป่า
มึงฟ้า ตำบักทั่วพี่น้อง
เฮามาป่ามาดงเฮากินแบบบ้านๆเฮากินแบบนี้ของแท้เฮาต้องกินแบบนี้ โอเค
ลิ้นฟ้า เนี่ยซุปมาใหม่
ซุปหน่อไม้แซ่บๆพี่น้องจ๋าสมกับเฮาอยู่ในป่าเฮาได้กินทุกอย่างเห็นบ่
เข้าบ้านแล้วพี่น้องค่ำแล้ว พูดแล้ว เอาเลยหน้าดำนี่มาลบบ่หรือมาหยัง เจ้าคือหน้าดำ
แพ้
หืม
สถานการณ์แบบนี้เฮาสิเฮ็ดสวยๆบ่ได้เฮาต้องส่งกำลังใจให้กับน้องๆแนวหน้าของเฮา
อู้ตอนประเดี๋ยว
น้องๆอยู่แบบใดกินแบบใดเฮาต้องกินแบบนั้นน้องแพ้เข้าใจบ่
ตอนประเดี๋ยว อืม
น้องๆอยู่แบบใดเฮาก็อยู่แบบนั้นน้องๆกินแบบใดเฮาก็กินแบบนั้น
สตอ เดี๋ยวต่อยายอ้อม แกะเปลือกออก เดี๋ยวเราสิเครียด
<laughs> ของแพ้ กินบ่คือกันพี่น้องจ๋า อ้อมมากินทั้งเปลือก แต่น้องแกะกินเม็ด คนเฮา ถึงว่าจะอยู่นำกัน เฮากินบ่คือกัน ก็ต่างคนก็ต่างความคิดพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้น ไผสิเฮ็ดอีหยังแบบใดก็แล้วแต่ เฮาต้องให้อิสระต่อกันพี่น้องจ๋า คนเฮาใจบ่คือกัน คุณเด้ย สบายคักเนาะ
เอื้อยเมือบ้านเถอะ
หืม
เมือบ้าน
เมือบ้านบ่
ต่อ
ค่ำแล้วพี่น้องจ๋า
แซ่บหลายกินข้าวป่า
มากินข้าวป่า มืดๆ แซ่บขนาดพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกัน ส้มตำพร้อม ซุปหน่อไม้พร้อม มีสตอแกล้มพร้อม มา แซ่บปะ แซ่บเนาะ
ข้าวหอมใบตองกุง แซ่บเอ้ย นี่ ใบตองกุงเด้อพี่น้องเนี่ย
มาป่ามาดง ก็บ่ได้มีถ้วยมีซ้ำพี่น้องจ๋า ข้าก็ต้องใส่ใบตอง
ใบตองกุงเด้อเนี่ย
แซ่บ มา กินข้าวอยู่ป่าแซ่บพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลี
ไปละพี่น้องจ๋า ยายแพรกับเจ๊อ้อมสิเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวสิเข้าบ้านนะพี่น้อง
มื้อนี้มาลาดตระเวน
เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่
แม่นจ้ะ
นะ
สวัสดีจ้า